That I'd fallen for.
โอ้โห วันนี้แม่งมาในมาดศูนย์ศูนย์เจ็ดว่ะ
You were
Let's go
อ๋อ
<laughs> ไงล่ะโคตรแรงนะ
นะ
me twice. I
วันนี้เพื่อนๆได้ประหยัดไปครับประมาณ สิบ ล้านบาท
ever see me cry. There's just no time to die. I let it burn.
โย่ดีครับเพื่อนๆ เควินจันปั้นครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ cockpit ของเราพิเศษอีกแล้ว เป็นไงฮะ
เจมส์บอนด์
พอวอลเกอร์ป่ะ
ไม่ James Bond
<laughs> วันนี้
วันนี้ James Bond
วันนี้เป็นพอวอลเกอร์ไม่ได้อะ
ไม่ได้นะฮะ
โอ้โห อยากเป็นพอวอลเกอร์ใช่ป่ะ
เป็นไปแล้วไงคลิปที่แล้ว
ฮะ โอ้โห วันนี้แม่งมาในมาดศูนย์ศูนย์เจ็ดว่ะ ใช่ป่ะ
อ๋อ
คาสิโนโรยาลน้ำเงินแดงมังกรเสือ
ไปอันนั้นอันนั้นบาคาร่า
<laughs> คาสิโนโรยาลอันนั้นต้องแบบใส่สูททำ poker face หน่อยฮะ
อ่าใช่
All in
นี่
ใช่ป่ะ
ครับผม
ฮะลุ้นหน่อย Pocket Eight เอ้ยเป็นไง
อ๋อ
เอายังไง
ไป
เออ ลุยนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามา test กันนะครับ กับ Aston Martin ดี บี สิบเอ็ด ใช่ป่ะ
ครับผม
เนาะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลอง test กันเนาะวันนั้นเรา test ตัว Vatage ไปจำได้ใช่ไหม
ใช่
มีคลิปขึ้นมาเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะได้รู้ไงว่า Aston Martin ที่เราบอกว่าเป็นไง พี่สาวกับน้องสาวจำได้ไหมที่แบบเครื่องบล็อกเดียวกันเนี่ย สี่พัน twin เนี่ยนะครับแล้วอยู่ใน body คนละตัวเนี่ยมันจะขับต่างกันยังไง คือเราต้อง expect ว่ามันแพงกว่า หก ล้านมันต้องดีกว่าใช่ไหมแล้วมันจะดีกว่าจริงหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเราไปลองกัน
Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let sky fall.
เริ่มต้นด้วยนะครับผมโหมดโหมดต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากโหมด จี ที ดีไหม จี ที ก็คือ Grand Tourer ของแท้เลยขับเข้าต่างจังหวัด เชื่อไหมผมแบบขับอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ รอบอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย
คันเนี้ยนะ
เออ ขับอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ รอบอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เกียร์แปด
ร้อยหกสิบ
เออ
รอบอยู่พันเก้า
หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ
ก็คือก็คือแบบไปทางไกลประหยัดน้ำมันขี่สบายเลย
ผม ประหยัดเลยใช่ครับ แล้วแบบโหอย่างเงียบเสียงเครื่องเสียงอย่างเพราะเลยนะรถเก็บเสียงดีมากๆนะครับแบบสุดยอดเลยต้องบอกบอกถึงความสุดยอดเลยเนี่ยกระจกสองชั้นไงเห็นนะเนี่ยกระจกมันสองชั้นขับทางไกลผมขับอยู่อะรอบอยู่พันเก้าไปร้อยหกสิบอะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาลองแน่นอนเราไม่ได้ลองในโหมดนี้นะเดี๋ยวเราลองโหมดนี้เลยเนาะกดนี่เลยเนาะปึ้งเป็นไงเหมือนกดในตัดป่ะปึ้งเสียงเปลี่ยนนะลองฟังเสียงป่ะล่ะ
อ๋อ อ่าฮะ เมื่อกี้กดยังไงนะขอ
อ่ะ
ขออีกที
อ่ะ Sport Plus เลยปึ้ง
อ๋อสองมือพร้อมกัน
สองปุ่มไปเลยสองมือพร้อมกันเพราะอะไรเพราะว่ามันโชคด้วยไง
อ๋
โช้คไปด้วยไงเนาะไม่งั้นเราแบบโช้คย้วยรถ
ครับ
Sport Plus มันก็จะแปลกไงใช่ป่ะ
ครับ
อ้าวกดอีกสองทีปุ๊บหนึ่ง Sport สอง Sport Plus นี่เป็นไง
อ๋อหน้าจอเป็นสี
นะ
อาหา
เป็นไงอะ
อาหา จ้า
db11 นะครับวันนี้ บอกเลยบอกเลยนะอ่ะไปลองกันเนาะเดือดๆทั้งนั้นเลยวันนี้รถโล่งด้วยเพราะนั้นไปลุย Sport Plus let's go
อ๋อ
ไงล่ะโคตรแรงนะ
แรง
แตะแตะเองนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้kick
ใช่
down เลยนะ
ใช่ เลี้ยวออกมาก็เอาเลยอะ
ไหนใครบอกว่า Grand Tourer แบบขับแล้วไม่คล่องตัวรถโหโคตรคล่องพวงมาลัยอย่างคมอ่ะ
ขับสนุกด้วยอะ
เออ
รู้เลยอะ
โอ้โหดีเลยอ่ะเอาตรงนั้นใจค่อนข้างเอ็นมาทางนี้แล้ว <laughs> นะ
มันสบายมันสบายใหญ่นิ่มเงียบ
นิ่มด้วยไง นิ่มด้วยไงนะ
ใช่
นิ่มแล้วพอบทจะแรงมันแรงไง
ครับ
นะครับ คือบอกได้เลยว่า สวย
อืม
<laughs> ใช่ป่ะระบบ infotainment ดีรถศูนย์เนาะคันนี้
ครับ
ใช่ไหม
แล้ว
แล้วที่สำคัญนะรถศูนย์คันนี้ตัวรถปีคศสิบแปดใช่ป่ะแต่ว่าเหมือนโชว์รูมเพิ่งขายได้ตอนปียี่สิบสาม
ครับ อ๋อก็เพิ่งเพิ่งออก
<laughs> เออออกมาตอนปียี่สิบสามใช่ ไฟแนนซ์เหลือบานเลยคันนี้เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่ประมาณสิบล้าน <laughs> นะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นเลยนะครับกดออกมาที่ตัวแรกเลยนะครับเราอยู่ในโหมด
ครับ
Grand Touring จี ที โหมดนี้คือโหมดที่เงียบที่สุด เนาะเอาไว้แบบขับข้ามเมืองนะเวลาอยู่ที่อังกฤษก็คือขับข้ามจากเมืองนึงไปอีกเมืองนึงอย่างนี้เนาะใช่ป่ะขับบนเส้นถนนหลัก
อ่าฮะ
main road หรือว่าไปแบบ B road ก็ได้ที่แบบโค้งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าถ้าเราอยู่อยากจะแซงปุ๊บขับแล้วข้างหน้าแบบเฮ้ยอยากจะแซงคันหน้าแล้วกดสองปุ่มนี้ปั้ง นี่ครับเกียร์ลงหรือว่าถ้าเราอยากแบบ race ไปเลยนะครับกดอีกทีปึ้ง นี่เห็นป่ะเกียร์ลดลงมาให้ปกติอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ อ๋อ
เนี่ย
โอ้แรงแรงแรง้
โอ เป็นไง
แรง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 
traction ทำงานเลยนะเมื่อกี้
แรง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 
เมื่อกี้รถมันช่วยเรานะ
ใช่ใช่
เห็นปะ
มันดิ้นดิ้นหน่อยหน่อย
ใช่ มันทำให้เรานึกถึงรถคันนี้เลยเนาะ เอส แอล เอส อะ
อ่าใช่
ที่หน้ายาวๆแล้วเราขับกันอะนะ
ใช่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 
โอ้โหเป็นไง โคตรมั่นใจ
โอ้ยได้ลมจัด
อืม
ผู้ดีจริงๆอ่ะแรงของผู้ดีอ่ะ
ปึ๊บเชนเกียร์ลง แรงไหม
แรงคือแบบ
โอ้โหห้าร้อยหกสิบห้าม้า สุดยอดเลยนะ
เราเสียงท่อแม่งได้ด้วย
ท่อแบบ พรับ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 เลยนะ
คือคือมันก็ยังมีอรรถรสในตอนเราซิ่งอยู่มันไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ได้แบบสบายหรือเงียบไปจนแบบขาดอรรถรสตอนซิ่งอะนะ
อืม คือมันเป็นโหมดในการขับขี่ Sport Plus เนี่ยพอมาอยู่ในรถที่เป็น จี ที Car เนี่ยมันก็ ถือว่าทำให้เป็นสปอร์ตได้เลยนะ
ใช่ครับ
พวงมาลัยมันคมกริบเลยอะ คมกว่าตัว Vatage ด้วยนะ
ครับ
ขับแล้วรู้สึกเลยมันมั่นใจกว่าแบบจริงๆเลยอะนะ
สบาย
พูดจริงพูดจริงลองฟังท่อนะ
อ่า
เอ้ยไงอ่ะ
อ๋อ
เอ้ นี่ท่อเดิมนะ ต้องบอกว่าท่อเดิมนะจาน
เครื่องมันอะไรยังไงนะพี่
สี่พัน เทอร์โบ V8 นะห้าร้อยหกสิบห้าแรงม้า โอ้โห แรงจริงๆ
นะ
โอ้โห แต่แต่นี่เป็นมาอย่างเดียวนะ
อ๋อ
สามตัวนี้บล็อกเดียวกันหมดเลยนะ db11 Vantage จี เจ็ดร้อย เป็นไงเราซัดมาบน
อ่ะ ครับ ทุกคันเลย
ถนนตลิ่งชันถนนบรมเนี่ยก็คือสามคันติดเลยนะ
เครื่องเดียวกันหมด
บล็อกเดียวกันเลยนะ
ครับ
<laughs> เสียงเป็นไง เสียงเป็นไง character เสียง
character เสียงก็คือเครื่องตัวนี้เลยอ่ะ
อืม ไหนเราลองมาเทียบให้ดูดิได้ปะ
ได้
เออคันนี้ไหนลองเทียบกับ จี เจ็ดร้อยดิ เป็นไง เออ
จี เจ็ดร้อยมันจะดังกว่าหน่อยไหม เพราะว่าผมว่าพอระยะท่อมันสั้นกว่าไหมของ จี เจ็ดร้อยมันออกข้างๆใช่ไหม
ต้องลองแต่คือตัวเรามันนั่งสูงไง
อ่าใช่
เราก็เลยไม่แน่ใจว่าข้างนอกอ่ะมันไอ้นี่หรือเปล่าแต่เนี่ยเราเรานั่งใกล้ท่อมากเลยไง
มันจะได้ยินยังไง ครับ
เออ เอ้ย ชอบกันเปล่าเพื่อนๆ option ข้างในเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะครับอันดับแรกอ่ะเราไล่จากความสะดวกสบายก่อนไหม
ครับผม
เนาะตัวนี้เลยนะครับ Infotainment นะครับมีการปรับก็คือใช้เป็นระบบเดียวกับตัว Mercedes-Benz นะฮะ Navi ไทยเนาะ มีมาด้วยนะครับผม มีระบบต่อบลูทูธอะไรครบถ้วนนะครับสำหรับ option ใหม่ๆแบบนี้นะครับผม
ครับ
ฟังวิทยุ นะครับผมต่อ media ต่อได้เลยต่อเป็น CarPlay ก็ต่อได้นะครับ
ครับ
ใช้งานได้ครบถ้วนจริงๆเนาะ ตั้งค่ารถต่างๆนะครับอยู่ในจอ command ตัวนี้เลยนะครับเนาะ
อืมครับผม
คันนี้มีกล้อง Camera สามร้อยหกสิบด้วยนะครับนี่เป็นไง นะ
เต็มเต็ม
สวยเลยนะ
สวยครับเต็มเต็มครับ
สามร้อยหกสิบขับง่ายจริงๆนะขับง่ายแล้วก็การปรับโหมดมีสามโหมดเนี่ยโหผมชอบมากเลยเนาะมันได้อารมณ์เหมือนพวก Porsche แล้วไงเนี่ยพอปรับ
ใช่
Sport Plus นี่ขับต่างเป็นอีกคันเลยนะ
ถูกต้อง
มันต้องมีจริงๆเนาะรถปุ่ม Start นี่นะครับผม ออปชันแบบพร้อมๆเลยแล้วก็พวงมาลัยต่างๆเนี่ยคือต้องบอกว่ารถข้างนอกสี China Grey ใช่ป่ะ
ครับ
เนาะภายในเป็น Phantom Black ชื่อสีเป็นไงเท่นะ
เท่ครับ
นะครับแล้วก็มีชื่อ Stitching ตัวออปชันตัวนี้เรียกว่าสี Electron Yellow นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นตัววัสดุหุ้มที่ใช้นะครับในตัว Vantage กับในตัว db11 แน่นอนรถออกป้ายแดงแพงกว่ากันหกล้านเนี่ย ตัวนี้วัสดุอะไรต่างๆดีกว่าหมดเลยการ Stitching มี detail เลยดูดิเออ
มันเหมือนอิเล็กตรอน
ใช่ Electron Yellow นะครับมีกระจกตรงนี้นะครับตัวข้างบนนี้ Roof Lining ทั้งหมด Alcantara หมดเลยอะดูดิ เนาะโอ้โห
คือรถมันใส่รายใส่ใจรายละเอียดหมดเลยนะขนาดไอ้แค่เนี่ยไอ้ที่ที่ตัวพับ
จัดแบบ อืมตัวนี้เป็นแบบหืมเป็นเหล็กอะฮะ
มันมันเออมันดูแบบ
เนาะ
สีคือมัน
พรีเมียมจัดเลยอะ
เขาใช่พรีเมียมจริงๆอ่ะ
อารมณ์แบบรถหรู luxury เลยอะนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ชอบตัวจอตรงนี้เนาะที่แบบมีการดีไซน์ให้แบบ เป็น instrument cluster ที่ข้างในเป็นดิจิตอลแต่ว่าแบบทำเป็นวงกลมอยู่ตรงกลาง
ครับ
นะซึ่งเวลาเราเปลี่ยนโหมดป้าบเข้าไปเนี่ยมันทำให้จอมันเปลี่ยนสีได้ไง
ครับ
นี่ดิโอ้โห ดีอะว่าง่ายๆนะ
ดีดีหมดเลยดีทุกอย่าง
โคตรน่าใช้เลยนะครับ
จริง
โอ้โหสุดยอดแล้วคันนี้วิ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดูดิเนาะ
ครับ
น่าใช้มากครับบอกเลยเนาะ อุปกรณ์ต่างๆดีครบถ้วนเดี๋ยวเราลองไปดูที่ขุมพลังเปล่าเนาะตรงนี้แบบลืมบอกไปนี่ db สิบเอ็ด
ไปครับผม มีหัวหมอนด้วย
ปั๊มเลยชัดเลยนะ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิดขับลงไปแล้วคุณหัว skinhead เดินลงไปก็รู้อะว่าคุณขับรถอะไร
<laughs> ต้องหัว skinhead ก็คือปั๊มปั๊มติดหัวลงมาเลย
ถ้าพี่ ถ้าพี่วินดีเซลขับออกมาปุ๊บเดินลงมาหันข้างหลังอ๋อโอเควันนี้มาแอสตัน
อ๋อ
วันนี้มาแอสตัน
หัวหัวบุ๋มเป็น db เลย
ได้เรื่องเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับการเปิดฝาโปร่งแบบ reverse แบบนี้เลยนี่เป็นไงเห็นหมดเลยโช้คปีกนก rack ยางล้อนะครับผม ตัวชัสซี frame ต่างๆนี่เห็นแบบชัดเจนเลยเนี่ยมองก้มไปเนี่ยอาจารย์เนาะ เห็นครบหมดเลยการวางหม้อน้ำแบบ V-mount ไปเลยนะเราก็บอกเลยครับว่าวันนี้ก็ ที่มาให้ดูนี่ก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าอยากขาย <laughs> นะจัดโปรพิเศษไปเลยนะครับอย่างที่บอกครับลดไปอีกนะต้องบอกเพราะว่าตอนที่คลิปที่แล้วเราลงมาเท่าไหร่ สิบสี่จุดห้าเก้า ใช่ปะ ตัวนี้เราลดไปเลยนะอีก เจ็ดแสน นะครับผมเพราะนั้นตอนนี้ สิบสามจุดเก้า มารับไปได้เลยนะครับแน่นอนว่าวันนี้ผมไม่ได้ให้เพื่อนๆออกเงิน สิบสามจุดเก้า เพื่อให้ได้รถคันนี้ออกรถนะครับใช้เงินแค่ ห้าจุดสอง ล้าน ห้าจุดสอง ล้านขับ Aston db11 เป็นไง ฮะ ห้าจุดสอง ล้านที่เหลือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ สามสิบ งวด เอ้ยเบ็ดเสร็จอะ สิบสามจุดเก้า เลยเพราะนั้น ใครว่าถูกใครว่าดีครับมาดูเลยนะครับเรียกได้ว่ารถมือเดียวเนาะเปลี่ยนสัญญาก็เป็นท่านมือเดียวเลยนะครับผมเพราะนั้นอยากบอกว่าเข้ามาดูด่วนอยากได้ทำไม ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับผมปิดก่อน ดูด้านข้าง เป็นไง
เต็มครับ
เนาะสวยอ่ะ คันใหญ่นะ
ครับ
แต่ขับง่ายมากเลยเมื่อกี้นะ
ใช่
ดีมากดูข้างหลังนะ ข้างหลังนะตัวนี้นะครับ db สิบเอ็ด มีช่อง Aerodynamic โผล่มาถึงตรงนี้เลยนะ เห็นปะ
ครับ
ตัวนี้เป็นช่องดักลมนะเพราะนั้นเวลาขับจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีลมเข้ามาทางนี้ฮะ มี air duct อยู่ตรงนี้ นะครับ ลมแบบเจาะเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาออกตรงนี้เลยเพื่อกดท้ายไว้
อ๋อ
อ่า ไม่ต้องวิ่งขึ้นแต่ออกมานี่เลยนะ ตอนนี้ db สิบสอง ออกฮะ
ใช่ครับ
ด้านหลังคล้ายกันเลย ลองเอาด้านหลัง db สิบสอง ขึ้นให้เพื่อนๆดูดิ ดูว่าเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ อย่างที่บอกครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีโปรโมชั่นให้กับรถคันนี้นั่นเองนะครับสำหรับ Aston Martin db สิบเอ็ด รถคันนี้นะครับออกศูนย์ Aston Martin นะครับราคา ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบวกออปชั่นนะราคาคร่าวๆ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะนั้น วันนี้เพื่อนๆได้ประหยัดไปครับประมาณ สิบ ล้านบาท แถมไม่ต้องมีดอกเบี้ยด้วย เป็นไงคุ้มไหมจาน นะ เพราะนั้นวันนี้เราทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับลดราคาอีก เจ็ดแสน จาก สิบสี่จุดห้าเก้า วันนี้นะครับเหลือ สิบสามจุดเก้า ล้านบาท เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย อยากขับรถ Aston Martin วันนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ออกรถวันนี้นะครับ ห้าจุดสอง ล้านบาท ขับรถออกไปได้เลย ที่เหลือนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับกับทาง Finance นั่นเองนะเรียกได้ว่าชิลมากนะกับ เอส ซี บี Finance นะครับแค่เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อนะครับวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเสีย แวต เนาะลองคิดดูไหมถ้า สิบสามจุดเก้า นะวันนี้เพื่อนๆจะซื้อ เก้าเก้าสอง ป้ายแดงไหม หรือว่าจะมาดูรถปีเดียวแบบนี้นะครับรถออกจากโชว์รูม Aston Martin Bangkok ปี ยี่สิบสาม นะตัวรถคศสิบแปด วิ่งแค่ หมื่นห้าพัน นะครับเรียกได้ว่าประหยัดไปอีกเป็น สิบ สิบ ล้านเลยแถมไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเสีย แวต นะครับถ้าซื้อ Porsche ป้ายแดงยังไงก็ต้องโดนดอกเบี้ยแน่ๆอยู่แล้วเนาะวันนี้นะครับง่ายๆเลยออกไปแบบนี้กับรถทรงใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้นะครับลองไปดูเป็น choice หนึ่งไหมนะครับเพราะว่านั้นเวลาเพื่อนๆที่ซื้อ Aston Martin ผมแนะนำเลยกับรถปีใหม่ๆแบบนี้คือมันคุ้มมากๆนะครับแบบใช้เงินแค่นิดเดียวนะครับได้ขับรถแบบนี้เลยเพราะนั้นวันนี้ สิบสามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับผมติดต่อ KevinBKK ง่ายๆเลยนะครับโทรสิ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับผม
ครับดูรถได้ที่ไหนครับ
วันนี้นะครับบอกเลยว่า Wonder Motors Bangkok ของเรานะครับติดถนนบรม เจ็ดสิบเจ็ด เนาะมาดูได้เลยนะครับโชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรนะครับมีทั้งรถใหม่มือหนึ่ง รถ used รถเอาผาดนี่คือแบบซุปเปอร์คาร์ used แบบใหม่ๆเลยนะ คุ้มๆเลยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า โหคนนี้บอกเลยว่า ขับดีอ่ะอาจารย์นะติดใจเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดือดๆเหมือนกันเดี๋ยวมาเจอเลยนะครับผม Let's go เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Come closer. Come closer. I'll be addicted. Come closer. Come closer. Come closer.